สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel Step Smart Home ครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับ ถามมาว่าอยากได้ตัวกริ่งติดบ้านนะครับ แบบที่มีปุ่มกดที่เป็นแบบไร้สายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดไปที่ตัวกริ่งให้ตัวกริ่งมันดังนะครับ พร้อมกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะติดตัวกริ่งเพิ่มเติมที่อีกชั้นหนึ่งของบ้านนะครับ เช่น เรามีกริ่งตัวหนึ่งติดอยู่ที่ชั้น 1 เราอยากได้กริ่งอีกตัวหนึ่งติดที่ชั้น 3 เนี่ย อันนี้เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นระบบนะครับที่ทำแบบนั้นได้ วิธีการก็คือเราใช้ตัว mini switch ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบที่ใช้ปุ่มกดที่เป็นแบบรีโมทเป็น IF433 แต่ว่าตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ kinetic ก็คือไม่ต้องใส่ตัวถ่านเข้าไปที่ตัวรีโมทนะครับ เอารีโมทเนี่ยไปติดไว้ที่หน้าบ้าน เสร็จแล้วเอาตัวชุดกริ่งเนี่ยไปติดไว้ที่ในบ้านนะครับ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะติดตัวกริ่งเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นที่ข้างในครัวหรือว่าลึกขึ้นไปหรือที่ชั้น 3 เนี่ยเราก็เอาตัวไซเรนแบบนี้นะครับ เอาไปติดที่อีกจุดหนึ่งเพิ่มเติมได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเดินสายโยงหากัน มันจะใช้คลื่น Wi-Fi ในการเชื่อมต่อระหว่างตัวกริ่งหลักไปที่ตัวกริ่งเสริมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบนี้นะครับว่าทำงานยังไงนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ผมต่อไฟเข้าไปกับที่ตัว mini switch ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ mini switch ตัวนี้นะครับเป็นแบบที่เป็น Kinetic คลื่น IF433 นะครับ เริ่มต้นเราก็เชื่อมต่อตัวมินิตัวนี้เข้ากับแอป Smart Life ก่อนนะครับ โดยการที่เรากดปุ่มตัว mini switch ตัวนี้ค้างเอาไว้นะครับ จะเห็นว่าไฟสถานะนะครับของตัวมินิตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นมาสูงนิดนึงให้เห็นนะครับ ไฟสถานะของตัวมินิมันจะกระพริบนะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาที่แอปตัว Smart Life นะครับ เรากด Add Device นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวอุปกรณ์มันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เราจะมีตัวกริ่ง ตัว mini switch ที่เป็น kinetic นะครับ ที่เราต่อกับกริ่งเอาไว้นะครับ เราก็กด Add ตัวนี้เข้าไปนะครับ กดใส่รหัส Password ตัว Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อตัวมินิเข้ากับตัวแอป Smart Life นะครับ ในขั้นตอนการ add ตัวมินิตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดนะครับ ผมมีทำคลิปแยกเอาไว้ต่างหากแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดตัวมินิตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากด done ไปเรียบร้อย เราจะได้ตัวมินิขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าผมกดปุ่มเปิดกริ่งตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้กริ่งจะดังลองดูนะครับ กริ่งดังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามา add ตัวรีโมทที่เป็นแบบ kinetic ตัวนี้เพิ่มนะครับ ผมไปที่ setting นะครับ กดไปที่ RF control นะครับ เสร็จแล้วกด add นะครับ แล้วผมกดตัว remote ครับ ตัวรีโมทก็จะ add เข้าไปในแอปเรียบร้อยนะครับ เรากดย้อนกลับนะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัวปุ่มตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ โอเค ตอนนี้มันติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ พอกดอีกทีหนึ่งมันจะดับนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถสร้างตัวกริ่ง แล้วก็มีตัวปุ่มกด เราเอาปุ่มกดไปติดไว้หน้าบ้านเนี่ย มันก็สามารถกดกริ่งที่อยู่ในบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเพิ่มจุดอีกหนึ่งจุด แต่ว่าเราไม่อยากเดินสายระหว่างตัวสวิตช์ไปหาตัวกริ่งเพิ่มนะครับ เราแนะนำใช้ตัวไซเรนตัวนี้นะครับ ตัวไซเรนตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Wi-Fi ไม่ต้องเดินสายจากตัวสวิตช์หลักไปที่ตัวไซเรนตัวนี้ เดี๋ยวเรามา add ไซเรนเข้าระบบกันเลยนะครับ ผมเสียบไฟให้กับตัวไซเรนนะครับ เรากดเข้ามาที่ตัวแอปนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวไฟตัวไซเรนนิดนึงนะครับ ถ้าไฟตัวไซเรนไม่กระพริบนะครับ เราหมุนไปที่ข้างหลังของมันนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่เห็นไหมครับ เรากดปุ่มรีเซ็ตค้างเอาไว้ โอเค พอตัวไซเรนดังแบบนี้นะครับ ปิดฝาข้างหลังไว้เหมือนเดิมนะครับ พอตัวไซเรนดังแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่แอป Smart Life นะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มบวกนะครับ กด Add Device นะครับ ตัวแอปก็จะเห็นตัวไซเรนขึ้นมานะครับ เรากด Add เข้าไป เช่นเดิมนะครับ ใส่ password ตัว Wi-Fi เพื่อจะ add ตัวไซเรนเข้าไปในระบบ โอเค เราได้ตัวไซเรนเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะกดให้ตัวไซเรนดังเนี่ย เราก็สามารถกดจากตัวนี้ได้นะครับ ตัวไซเรนตัวนี้นะครับ เสียบไฟ USB ก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ถ่าน เพิ่มเติมไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเสียบไฟ USB ไว้มันจะใช้ไฟจาก USB ถ้าเมื่อไหร่เราดึงออกมันจะใช้ไฟจากถ่านนะครับ แล้วก็ตัวไซเรนตัวนี้เนี่ยยังวัดอุณหภูมิวัดความชื้นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลงลึกตัวไซเรนในคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการก็คือเราไปที่ scene ครับ เสร็จแล้วเรามากด scene ที่เป็นแบบ automation นะครับ โอเค เราไปที่ automation นะครับ เรากดบวกนะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือก when device status change นะครับ เรามาสร้าง scene กันนะครับ แล้วก็กดไปที่ one gang breaker นะครับ กดไปที่ switch 1 สถานะเป็น on คือถ้าเมื่อไหร่ตัวสวิตช์ตัวนี้ on นะครับ ให้มันไปสั่งเลือก then นะครับ เป็น control single device กด siren นะครับ เสร็จแล้วให้เลือก siren on นะครับ เรายังเลือกได้ด้วยว่าต้องการให้มันดังด้วยเสียงเป็น type ไหนนะครับ สมมุติผมเลือกเป็น type 2 นะครับ จะให้ดังกี่วิขั้นต่ำคือ 10 วินะครับ กดไปแล้วก็กด next save ครับ แล้วผมตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าทำให้กริ่งตัวที่ 2 ดังนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาสร้างอีกสักหนึ่ง scene นะครับ อันที่ 2 ครับ when device status change นะครับ เลือก 1 ปุ่มตัวไซตัว mini switch นะครับ ให้เป็น off นะครับ เสร็จแล้วให้มันมาทำให้ตัว siren off นะครับ ก็คือ control single device กดเลือก siren นะครับ switch เป็น off นะครับ กด next save ครับ เสร็จแล้วก็เป็น off นะครับ siren นะครับ ก็เป็น off siren ตัวที่ 2 นะครับ เรียบร้อยเราได้ scene ขึ้นมา 2 อันนะครับ scene อันนึงเนี่ยจะทำให้ตัวไซเรนเปิด อีก scene หนึ่งทำให้ตัวไซเรนปิดนะครับ โดยอิงอยู่กับสถานะของตัวมินิ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ สมมุติผมเข้ามาในปุ่มนี้เรียบร้อยนะครับ ผมกดตัวรีโมทตัวนี้นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ ตัวกริ่งดัง ตัวไซเรนดังด้วยเห็นไหมครับ ผมกดอีกทีหนึ่งนะครับ พอกริ่งเราหยุดตัวไซเรนเราก็จะหยุดด้วยเห็นไหมครับ สถานะของตัวไซเรนจะเป็นไปตามกริ่งนะครับ ตัวไซเรนนี้เราเอาไปติดไว้ที่อื่นได้เลยที่มีสัญญาณตัว Wi-Fi ครอบคลุมนะครับ เมื่อไหร่ที่ตัวกริ่งดังไซเรนเราก็จะดังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อติดตั้งกันง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินสายจากตัวมินิเข้าไปที่ตัวไซเรนระบบนี้ก็จะทำงานได้ทันทีใช้ Wi-Fi ที่บ้านได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ